ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้เลยนะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรายการอู้หวา Channel นะครับผม ก็อาจจะเห็นเป็นหน้าจอของผมมันเป็นอู้หวาเกมโซนใช่ไหมครับ อันนี้เป็นช่องสำรองผมนั่นเองนะฮะ โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลง mod รถนั่นเองนะ ทุกคันเลยนะท่านผู้ชมนะ ทุกคันจะลงแบบเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะ ก็เห็นใครหลายๆคนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกว่ามาลงแล้วไม่ติดนะทุกคนมา เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับผมเข้าไปหาตัวเว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับ ที่มันสามารถดาวน์โหลดรถได้นะทุกคนไปดาวน์โหลดแบบพวก mod รถต่างๆ ที่ท่านผู้ชมต้องการนะท่านผู้ชมนะแต่อย่างเช่นเนี่ยผมจะเอาเป็นตัว จี ที เอ ห้า Mod นั่นเองนะก็คือเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ก็แล้วกันนะเผื่อใครที่ไม่รู้ว่าจะไปหารถจากที่ไหนนะทุกคนโอเคผมจะให้ลิงก์นี้ไปพอท่านผู้ชมกดมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เหมือนผมนะมันจะเขียนคำว่า Welcome to จี ที เอ ห้า Mod นะทุกคนโอเคเมื่อขึ้นมาหน้าต่างนี้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดมาที่ตัว Vehicle นะทุกคนนะตรงนี้เป็นรูปรถเนี่ยกดเข้ามาเลยอ่าพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นรถหลายคันเลยนะทุกคนนะคือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกคันเลยนะทุกคนฟรีย้ำบอกเลยว่าฟรีฮะอ่าประมาณนี้โอเคแล้วผมจะสาธิตสักหนึ่งคันนะท่านผู้ชมนะผมจะสาธิตอ่าเป็นตัวของรถพวกรถใหญ่ก่อนแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะอะไรอย่างเงี้ยผมจะสาธิตก่อนนะทุกคนโอเคผมได้คันนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็ถ้าใครได้คันไหนก็เลือกคันนั้นมาเลยนะทุกคนนะอ่าอย่างแรกที่ผมอยากจะบอกเลยนะคือตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคนก่อนที่ท่านผู้ชมจะลง mod รถเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูชื่อมันตรงนี้นะถ้ามันมีคำว่า add on เนี่ยคือสามารถลงได้นะมันจะไม่ใช่รถที่มันทับในตัวเกมนะทุกคนแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันไม่มีคำว่า add on เนี่ยห้ามเอานะทุกคนอ่ะอย่างเช่นของใครที่ไปเจอคำว่าเนี่ย replace เนี่ยแบบเนี้ยคือตรงเนี้ยคำเนี่ยมันจะใช้โดยการทับกับไฟล์รถในเกมนะทุกคนซึ่งมันจะเสี่ยงต่อการเกมเด้งนะทุกคนนะผมไม่แนะนำถ้าเกิดเห็นคำนี้แนะนำให้เห็นคำว่า add on นะทุกคนแต่ถ้าของใครที่เห็นคำว่า add on แล้วก็ repeat เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะให้มันมีคำว่า add on นะทุกคนในชื่อรถคันนั้นๆอ่ะเออให้มีคำว่า add on แต่ถ้าไม่มีไม่สามารถลงได้นะมันลงได้แหละแต่ว่าปัญหามันจะเยอะทุกคนมันจะทำให้เกมหลุดนะอ่าประมาณนี้ถ้าเข้าใจกันแล้วอ่าอันนี้คันแรกของผมนะเดี๋ยวผมจะไปหารถมอเตอร์ไซค์เลยดีกว่าอ่าส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเอาเป็นตัว พี ซี เอ็กซ์ ก็แล้วกันนะเหมือนกันให้มีคำว่า add on ตรงนี้อ่าเมื่อได้สองคันมาที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะอ่าดาวน์โหลดมาผมก็จะดาวน์โหลดทั้งสองคันมาเลยนะทุกคนโอเคเมื่อดาวน์โหลดเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไปหาไฟล์นี้มานะไฟล์ที่ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมานะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะสอนลงตัว รถมอเตอร์ไซค์ก่อนละกันนะทุกคนนะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย มีตัว OpenIV ก่อนนะตัวนี้ แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ย ผมจะให้คลิปสอนลง mod พื้นฐานไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนนะ ไปดูให้มันครบก่อนก่อนที่จะลง mod นะทุกคน ถ้าไม่มี mod พื้นฐานเนี่ยจะไม่สามารถลง mod อะไรได้เลย ต้องผ่านการลง mod พื้นฐานมาก่อนถึงจะลง mod ต่างๆได้นะฮะ โอเค ถ้าไปดูมาแล้วแล้วมีแบบผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ท่านผู้ชมดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะตัว OpenIV ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็เลือกไปที่ Windows นะครับผม โอเค แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งแล้วมันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมนะ ก็ให้ท่านผู้ชมกด Edit Mode ตรงมุมขวาบนเลยนะ ตรงนี้ Edit Mode กดไปเลยแล้วกดใช่เลยนะผมนะ โอเค ก็เสร็จเป็นเพียงเท่านี้ แล้วท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ไฟล์ mod รถท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถใหญ่นะ แต่นี่ผมจะสาธิตลงของมอเตอร์ไซค์ก่อนเนาะ อ่า ของผมอย่างเช่นเป็น พี ซี เอ็กซ์ มอเตอร์ไซค์เนาะ ผมก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อ่า ตรงที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่า หยุดอยู่ตรงที่หน้านี้ ผมจะบอกนะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถเนี่ยเราจะลงได้หรือไม่ได้ ก็ท่านผู้ชมมองมาที่ด้านของ mod ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมานะ ถ้าท่านผู้ชมคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วเห็นแฟ้มสีขาวคำว่า ดี แอล ซี ตรงนี้ก็คือถูกแล้วมันเป็น mod add-on ที่เราสามารถลงได้ แต่ถ้ามันเป็นอย่างอื่นที่ท่านผู้ชมกดที่ท่านผู้ชมกดเข้ามาแล้วไม่เห็นคำว่า ดี แอล ซี เนี่ยคือลงไม่ได้นะทำยังไงก็ได้ให้ท่านผู้ชมหาคำว่า ดี แอล ซี ตรงนี้เห็นแล้วก่อนหน้านั้นมันจะเป็นแฟ้มสีเหลืองนี้ก็คือชื่อรถมัน อ่า ประมาณนี้ไม่งงกันใช่ไหม ถ้ากดเข้ามาแล้วในไฟล์ไหนไฟล์หนึ่งถ้าเราเห็นคำว่า ดี แอล ซี นี่ก็คือข้างหน้ามันก็คือชื่อรถมัน คือเราสามารถลงได้เลย อะไรประมาณนี้ไม่งงเนาะ โอเค ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาที่ OpenIV นะครับผมนะ กลับมาที่ OpenIV ตรงนี้ โดยปกติทั่วไปแล้วนะทุกคนนะ เราจะลงตรงที่อัปเดตใช่ไหม นี่แหละปัญหาของใครหลายๆคนที่ลงไม่ติดนะทุกคน เพราะว่าไปลงที่อัปเดต คือแต่ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็ลงที่อัปเดต มันก็สามารถเสกรถได้ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย มันเสกไม่ได้แล้วทุกคน ถ้าเราลงในอัปเดต เราต้องมาลงที่ mod ทุกคน ใช่ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดับเบิลคลิกเข้าไปที่ mod นะ ไม่ใช่อัปเดตนะ เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนจากอัปเดตเป็น mod แล้วนะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปฮะ อ่า พอดับเบิลคลิกเข้ามาในหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเห็นสี่ไฟล์นะทุกคนนะ แต่ถ้าใครไม่มี ไม่มีแบบผมนะ ก็ให้เปิดไฟล์ตัวเกมของท่านผู้ชมขึ้นมานะ โอเค ผมเปิดไฟล์ของผมขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยหาคำว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ กับ F แล้วก็ เอ็กซ์ หกสิบสี่ กับ H ก็ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาข้างล่าง ล่างสุดเลยนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลย ท่านผู้ชมก็ลองหาดูนะ ผมจะหาตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ F นะ นี่ไงผมเจอแล้ว เอ็กซ์ หกสิบสี่ F ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ H ก็คือตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เอาสองไฟล์นี้ เฉพาะสองไฟล์นี้นะ แล้ววิธีกดยังไงว่าเราจะเลือกแค่สองอย่างกดยังไง ก็ให้กดคลิกซ้ายหนึ่งทีลงตรงนี้แล้วก็กด Ctrl ค้าง แล้วเราก็กดตัวไหนก็ได้ที่ท่านผู้ชมเลือกเนี่ย อ่า อย่างเช่นผมจะเอาตัวนี้ อ่า เห็นไหมมันก็จะคุมแค่สองอัน ประมาณนี้ อ่าแล้วอย่างต่อไปให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะให้เลื่อนขึ้นไปข้างบน ให้ท่านผู้ชมหาคำว่าอัปเดตกับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ในโฟลเดอร์ จี ที เอ ของท่านผู้ชมอ่าของผมอยู่ตรงนี้ผมก็จะกด Ctrl ค้างเหมือนเดิม แล้วคลิกไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมันจะเลือกสี่อันก็คืออัปเดตกับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ ที่เราเลือกข้างล่างเห็นไหมเออประมาณนี้แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ย ลากเข้าไปที่ไฟล์ mod ตรงนี้ อ่าลากเข้าไปเลยในที่นี้ผมลากเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะอยู่ในนี้แค่นั้นทุกคนท่านผู้ชมก็จะมีเหมือนผมแล้ว อ่าหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยลากเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่อัปเดตตรงนี้จากในหน้า OpenIV ที่เราเข้ามาหน้าแรก mod ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้ามาที่อัปเดตตรงนี้นะอ่ากดอัปเดตเข้าไปแล้วกดไปที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack อ่าประมาณนี้ให้หยุดอยู่หน้านี้นะท่านผู้ชมนะให้หยุดอยู่หน้านี้แล้วให้ท่านผู้ชมมาที่ไฟล์ mod รถของท่านผู้ชมตรงนี้ อ่าอย่างที่ผมบอกถ้ากดเข้ามาให้เห็น ดี แอล ซี ก็แสดงว่าในหน้าหลักของมันที่มันเป็นชื่อเนี่ยก็แสดงว่าชื่อรถของมัน ให้เรานำไฟล์ ชื่อก่อนหน้าที่จะเห็นคำว่า ดี แอล ซี เนี่ยลากเข้าไปในใส่ ดี แอล ซี Pack ของ OpenIV ไม่งงนะทุกคนนะผมกลัวท่านผู้ชมงงอ่ะเออก็คือลากเข้าไปเลย ถ้าเรากดเข้ามาก็จะเห็น ดี แอล ซี ให้ย้อนกลับไปแล้วก็ลากเข้าไป ตึ้งอ่าผมลากเข้ามาแล้ว มันจะอยู่ตรงนี้อ่าอันนี้ผมลงแล้วนะคันนี้ผมลงแล้วถ้ายังไม่ลงเนี่ยชื่อรถของท่านผู้ชมเนี่ยจะอยู่สุดท้ายเพื่อนเลยนะอ่าแต่ในที่นี้ผมลงแล้วอ่าลากเข้ามาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็เสร็จฮะแล้วมาที่ไฟล์ตรง รถใหญ่ของท่านผู้ชมนะอันนี้ของรถใหญ่ของผมนะผมก็จะดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปอ่าถ้าถ้าเจอเห็น ดี แอล ซี ตรงนี้ก็แสดงว่าข้างหน้านี้เราจะต้องลากเข้าไปใน OpenIV ประมาณนี้อ่าแล้วก็กดคลิกค้างแล้วก็ลากเข้าไปเลยปึ้งอ่าเห็นไหมถ้าเรายังไม่เคยลงเนี่ยมันจะอยู่สุดท้ายเพื่อนตรงนี้เลย อ่ะประมาณนี้แล้วเราก็ปิดไฟล์ของรถเราไปได้เลยแล้วก็สามารถลบไปได้เลยนะ อ่ะลบไปได้เลยแล้วให้เราเนี่ย ก๊อปชื่อมานะนี่ก๊อปชื่อรถที่เราเพิ่งวางไปสองคันที่แล้วอ่ะก๊อปเอาไปวางตรงไหนก็ได้นะสร้างโน้ตใหม่เลยก็ได้เนี่ยก๊อปมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ตัว พี ซี เอ็กซ์ อ่ะแล้วก็ก๊อปแล้วก็วางไว้ตรงนี้ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องต้องก๊อปไว้นะอ่ะปล่อยไปปุ๊บเมื่อเรานำไฟล์รถเข้ามาในตัว ดี แอล ซี ของ OpenIV ไปที่เรียบร้อยแล้วให้เรากลับไปที่หน้าหลักของ OpenIV นะก็คือให้กลับมาในหน้านี้เลยโอเคเมื่อกลับมาแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่ mod เหมือนเดิมเข้าไปที่ mod แล้วเข้าไปที่อัปเดต แล้วเข้าไปที่ update dot rpf ไม่ได้เข้า เอ็กซ์ หกสิบสี่ แล้วนะให้มาที่ update dot rpf ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็กดไปที่ common แล้วกดไปที่ data อ่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยของใครถ้าเจอเป็นสีแดงๆตรงนี้นะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมันจะมีสองตัวอย่างสองตัวเลือกให้เลือกใช่ไหมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกอันตัวเลือกอันขวานะเออให้กดไปปุ๊บแล้วมันจะมีให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมติ๊ก ถ้ามันติ๊กให้ท่านผู้ชมติ๊กออกนะก็แค่นั้นไอ้สีแดงมันก็จะหาย โอเค เมื่อเข้ามาในหน้าตัว Data เสร็จที่เรียบร้อยเนี่ยก็จะเห็นอะไรหลายไฟล์โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรนะ แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยให้มองคำว่า เอ็ก เอ็ม แอล text แล้วให้เลื่อนลงมาอันที่สามนับจากนี้อันที่หนึ่ง สอง สาม ก็คือตัวนี้ คลิกซ้ายหนึ่งทีแล้วก็คลิกขวาแล้วก็กด edit อ่า เมื่อกดเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะทุกคน ให้เลื่อนลงมาล่างสุด แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยก๊อปโค้ดส่วนใดส่วนหนึ่งมาก็ได้ อ่าก๊อปโค้ดส่วนใดส่วนหนึ่งมาก๊อปมาปุ๊บ โอเค แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย enter ลงมาแบบนี้ แล้วให้วางตัวที่เราก๊อปเข้าไป อ่า แล้วก็นำชื่อที่ผมบอกว่าให้ก๊อปมาไว้อ่ะ เออ นำชื่อเหล่านั้นอ่ะ มาวางแทนตัวที่เราไปก๊อปโค้ดเข้ามา มาวางแทนตรงนี้ อ่า อย่างเช่นเนี่ยผม พี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมอ่า ผมก็ผมลงไปแล้วใช่ไหม ผมก็เลยวางไว้ตรงนี้ อ่า ให้ดูนะเนี่ย ให้มันอยู่ในส่วนกลางของตัวทับนี้นะท่านผู้ชมนะ ห้ามออกข้างนอกตรงนี้ ให้มันอยู่ในนี้เลย นี่มันจะมีตัวตัวเปิดกับตัวปิดเห็นไหม ตรงเนี้ยจะมีตัวเปิดกับตัวปิด ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาวางไว้ข้างในนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะวางคันนี้แล้วกัน ผมยังไม่ได้วางเนาะ ผมก็จะ copy มาเลย แล้วผมก็จะวางลงตรงนี้ อยู่ระหว่างกลางนะ เห็นไหม ให้ตัวนี้มันคุมไว้เลย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็กดเซฟไปได้เลย แค่นี้ทุกคน ใช่ แค่นี้ ง่ายมาก ผมบอกเลยว่าง่ายมาก จบแล้ว แล้วเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน เออ แล้วผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือเราห้ามไปลบชื่อมันนะทุกคนนะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขียนติดโน้ตไว้เลยชื่อรถ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปพิมพ์ในในเกมไงว่าเราจะใช้รถคันไหนเราก็พิมพ์ชื่อคันนั้นไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าว่ารถเราจะติดหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะมาเสกรถให้ดูเลยแล้วกันนะ ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ผมบอกว่าให้เซฟชื่อมันไว้อะนั่นแหละ ให้ท่านผู้ชมเอาชื่อสองชื่อหรือว่ารถคันไหนที่ท่านผู้ชมลงกี่คันน่ะ ก็เอาชื่อมันมาพิมพ์ไปแล้วนะ ส่วนวิธีพิมพ์พิมพ์ยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกฮะ โอเค มา ก็ท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าได้ลง mod พื้นฐานแล้วเนี่ย ก็ท่านผู้ชมจะมีตัวนี้เหมือนผมนะ ก็คือตัวเมนูนั่นเองนะ เออ ถ้ายังไม่ลง หรือยังไม่ลง mod พื้นฐานอะไร เดี๋ยวจะให้ลิงก์ใต้ล่างคลิปไปดูแล้วก็ไปลงให้มันเรียบร้อย เมื่อลงเสร็จแล้วมีตัวเมนูเสร็จแล้วก็กด เอฟ แปด เหมือนผมก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา แล้วเลื่อนมาอันที่สามนับจากข้างบน หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ แล้วนับจากข้างบนอีกอีกสามนะ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ ขออภัยฮะ ผมพูดผิด ก็คือนับจากข้างบนแล้วลงมาข้างล่างก็คือตัวนี้ โอเค แล้วก็เลื่อนอันสุดท้ายเลยก็คือตัว in input mode นะ ตัวนี้กดเข้าไปเลย แล้วให้พิมพ์ชื่อที่ผมบอกฮะ พิมพ์ไปเลย ของท่านผู้ชมชื่ออะไรก็พิมพ์ไปเลย ของผมมันตัว พี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหม พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ก็กด enter เลยฮะ ปึ้ง เห็นไหม ได้มาละ ถ้าลงตัว ถ้าลงในโฟลเดอร์ mod เนี่ยมันจะได้เลย แต่ว่าถ้าลงในตัวอัปเดตเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ แต่ผมก็มาลองลงในโฟลเดอร์ mod นี่ก็คือมันได้นะทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามั่วแล้วทีนี้ เออ นั่นแหละ เป็นไงล่ะ เออนั่นแหละมาเดี๋ยวผมจะลองเสกอีกอีกคันหนึ่งของผมก็แล้วกันนะว่ามันจะติดไหมโอเคก็กดมาที่เหมือนเดิมเลยนะ เอฟ แปด นับจากข้างบนลงมาอันที่สาม หนึ่ง สอง สาม นับจากข้างบนลงมาอันที่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ลงอันสุดท้ายแล้วก็พิมพ์ไปเลยชื่อรถของผม E X O R C I S T อ่ะกดไปปุ๊บแต่ถ้ามันไม่ถูกแบบนี้ให้เราพิมพ์ใหม่ฮะทุกคนให้เราพิมพ์ใหม่ก็ E X แล้วก็ O R แล้วก็ C I S T อ่ะนี่เห็นไหมได้ละ เออบางทีเราอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้ไงทุกคนผมก็เลยบอกว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ยให้เราพิมพ์ใหม่เผื่อเราพิมพ์ผิดไงทุกคนอะไรประมาณนี้เห็นไหมก็ได้ละ คือถ้าเราลงในโฟลเดอร์ mod เนี่ยมันจะติดติดทุกคันเลยทุกคนเออนั่นแหละเอ้ยแต่ว่าคันนี้สวยว่ะเออคันนี้สวยทุกคนโอ้ของเชฟด้วยทุกคน โอ้ยผมชอบคันนี้ว่ะไอชิบเหยเอาละกูชอบคันนี้ละ เดี๋ยวดิมึงเออเออเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพัง เอออู้ผมว่าผมชอบคันนี้ว่ะนั่นแหละทุกคนก็วิธีการลงก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปทำตามดูนะทุกคนนะถ้าทำตามผมทุกขั้นตอนเนี่ยได้แน่นอนทุกคนผมบอกเลยนะว่าได้แน่นอนโอเคนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนนะเออแต่ถ้าจะให้กำลังใจมากที่สุดเนี่ยก็สามารถ donate ได้นะทุกคนนะหรือว่าส่งเป็น Super Thanks ให้ผมก็ได้นะทุกคนนะเผื่อใครอยากจะสนับสนุนผมอีกแบบนึงนะทุกคนนะโอเคก็สำหรับคลิปสอนการลง mod รถของคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ